สวัสดีครับ นี่นะครับพี่อ้วน วันหยุดนะครับ ห่อมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้สีทองของพี่อ้วนนะครับ ได้ไว้ทานสุกนะครับ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ที่ปลูกมะม่วงแล้วได้ทานครับ นี่ครับลมก็กำลังมาเลยนะครับ นี่นะครับพวงใหญ่ๆเลย ได้ไว้กินกัน เนี่ยแก่มาถ้าไม่ตายก่อนนะครับ เนี่ยก็มีงานทำอยู่แล้วนะครับ น้ำดอกไม้สีทอง ลูกนี้นี่ลูกใหญ่ นี่ครับ มีความดกนะครับ นี่นะครับ สุดยอดไหมครับ เดี๋ยวพี่อ้วนต้องนั่งเลยครับนี่ครับทุ่มเท นี่นะครับ โอ้โหลูกใหญ่เอาเก้าอี้ โอ้โหมันเป็นพวงใหญ่เลยไหมนะครับ นี่นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ นี่ดูมะม่วงชัดเจนนี่ไหมนะครับ โอ้โหเพียบเลยนะครับ ทุ่มเททุ่มเทบ๊ายบายสวัสดีครับ